สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง Roaming คืออะไร หลายคนที่ใช้สมาร์ทโฟนเมื่อต้องเดินทางไปต่างประเทศครั้งแรก จะมีคำถามที่สงสัยกันว่า อยู่ต่างประเทศแล้วจะใช้งานสมาร์ทโฟนได้เหมือนอยู่ในประเทศหรือไม่ บทความนี้จะช่วยไขข้อข้องใจว่า Roaming คืออะไร Roaming คือบริการข้ามเครือข่าย เป็นบริการที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่นำสมาร์ทโฟนไปใช้งานนอกพื้นที่นั้นๆ ซึ่งเครือข่ายที่เลือกใช้งานอยู่ส่งคลื่นความถี่ไปไม่ถึง ให้สามารถใช้งานสมาร์ทโฟนได้ปกติ โดยอาศัยเครือข่ายอื่นมาเป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อ แบ่งออกเป็น 2 กรณีได้แก่ Roaming ภายในประเทศ และ Roaming ต่างประเทศ Roaming ต่างประเทศ เมื่อคุณเดินทางไปประเทศ โดยนำสมาร์ทโฟนไปด้วย และต้องการให้ซิมที่ใช้อยู่ เดิมสามารถใช้บริการโทรศัพท์ และบริการอินเทอร์เน็ตได้เหมือนอยู่ในประเทศ ก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศ คุณจะต้องแจ้งผู้ให้บริการเครือข่าย เพื่อเปิดใช้งานบริการ Roaming โดยผู้ให้บริการแต่ละเครือข่ายจะมีการคิดค่าบริการ Roaming สำหรับแต่ละประเทศในราคาที่ต่างกัน ผู้ใช้งานต้องแจ้งหมายเลขโทรศัพท์ และชื่อประเทศที่จะเดินทางไปและระยะเวลาที่ต้องการใช้งาน รวมถึงสอบถามวิธีการตั้งค่า Roaming บนสมาร์ทโฟนให้ถูกต้อง Roaming ในประเทศ บริการ Roaming ไม่ได้มีไว้ใช้เมื่อเดินทางไปต่างประเทศเท่านั้น แต่ในประเทศก็มีให้ใช้งานเช่นกัน โดย Roaming ในประเทศเกิดจากการที่ผู้ให้บริการเครือข่ายในประเทศที่คุณเลือกใช้อยู่ มีคลื่นความถี่สัญญาณเครือข่ายมากกว่า1ความถี่ การ Roaming ในประเทศคือการสลับเลือกความถี่ที่เหมาะสมในการใช้งานมากที่สุดให้ผู้ใช้งานได้ใช้งานสำหรับวันนี้